นี่บอกอยู่ก็บ่วางไหนก็บ่โอ้ ก็บ่แม่นว่าบ่เว้าสู่ฟังเว้ยเว้าตั้งแต่มื้อเขามาเกี่ยวหน้าเรา พาผมเขา
อยากได้อยู่แต่ว่าให้มึงมาติดตัวกู
ถามคิวก็ว่าบ่ทันเกี่ยวเด้
เว้าไทย
เดี๋ยวนี้บักฟิวนี่ย่านเขาแข้งเดี๋ยวนี้คันเฮาบ่เอ่ยปาก
ลง YouTube ลง YouTube เด่น
เออจัดไป
ผมก็ว่าอยู่
เวลาตี 2
มันเป็นไงคือมันของมันออก
เอออยากหางานล่ะ
แต่ว่ามันสิเอาอาจารย์บางงานเนาะ
เออล่ะ
อาจารย์เขาให้มัน
ใครอาจารย์ไอ้ฟิว
คือกันเฮาเอ่ยว่าเฮ้ยหาไปเบิ่งหางานดูเนี่ยก็คือเขาทางเลยว่าน่ะไป
เขาบอกฟิวบอกฟิวติน่ะ
มันก็สิทำไว้ที่ยังบ่ล่ะ
เออ
ผมว่าสิพาไปย่างขี่รถไปเบิ่งเลยว่า
แต่ว่าเขาบอกแข้งตีมันเนี่ย
แม่น
ว่า
ก็เหิง
บ่แกล้งเราเว้า
ตีวังปีกายนี่หรือปีนี้
ปีกาย
กาย
อ๋อตีมันทำไมอ่ะ
ว่ามัน
โกงเงินเฮาเนาะ
โอ้
ว่าเป็นโกงเงินนี่
ที่มันว่า ตอนที่ไปเกี่ยวเขาข้างในนั่นนะมั้ง
แม่นพี่ชายเกี่ยวได้13ไร่
อืม
มันมาลงบัญชี11ไร่
โอ้
มันมาส่งเงิน11ไร่
เออเออเออ
มันจะเพียแล้วบัดตอนพี่แล้วตอนที่ว่าเออรถออกวัดเหลือไว้ว่าแกไว้ผู้เดียวพี่แล้ว
นั่นเลยตีกันเลย
ทั้งนี้ไปฮอดปุ๊บมันก็โทรหามันว่าอยู่ไสมันก็วานไปงานศพ
อืม
ทางโน้นมันเอาห่อเงินมาให้จักของผู้ใดล่ะ แต่ว่าเขียนแต่ยอดเงินกับเงิน
มันเลี้ยงเก๊ะเด้มันเลี้ยง คือนั่นคือนี่ความนี้
เขียนซื้อแค่หน้าพร้อมพุ่น
อะไรวะ
แต่ใครรู้มันแต่ว่าเราพาเราตั้งงาน
โอ้ยปีกายนี่ก็พาไปก็ได้ป่า
พาไปแต่งานหน่อย
ของพี่น้องเรา3 ไร่2 ไร่ในลืบหินแห่อย่างนั้นลงไปเป็นแอ่งโอ้ยวะ
บัดนี้เกี่ยวควันเลยสิให้รถปั่น
อ๋อเบิด
โอ้มันเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันสิมือมันสิโดน
ซ้ำมันปล่อยใส่ไว้ผู้เดียวแล้ว
เดี๋ยว
เดียวแล้วมันก็ไปเก็บเงิน
โอ้อันหลังตลาดบ้านแดงนะปล่อยผมดิ้นเกือบตายเลย ผมลงได้ไร่นึงก็อีกรอบนึงผมหมุนรถขึ้นหนีเลยแล้วจมเนี่ย
นี่กันคือไปไอ้ที่ตรงหลังนายชวนที่ว่า4 ไร่กว่าเห็นไหม
เนี่ย
ที่ว่ามันว่าเท่าไหร่3 ไร่หรือ2 ไร่
4 ไร่เป็นทอมนะไร่ผู้หญิงทอมทอมมันอ่ะ
เออนั่นละจะให้เกี่ยวอีกเนี่ยนะ
4 ไร่2 งานผมจำได้พี่กายเนี่ย
เออ
ที่ตรงนั้นตรงเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ
เออ